สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธร ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมนะครับเป็นลูกอมด้ายสายสิญจน์นะครับ เป็นลูกอมด้ายสายสิญจน์ หลวงปู่เหรียญนะครับวัดหนองบัว นี่นะครับ นี่นะครับผม เป็นศิษย์นะครับหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนาะเป็นศิษย์สายตรงศิษย์ใกล้ชิดแล้วก็เป็นเจ้าอาวาส องค์ต่อจาก เป็นเจ้าอาวาสของวัดหนองบัวองค์ต่อจากหลวงหลวงหลวงปู่ยิ้มด้วยนะนะครับ ก็จะดูว่าใกล้ชิดขนาดไหนนะพวกนี้นะครับนะครับ นี่นะครับผม ก็นะครับเนาะ ลูกอมด้ายสาวเนี่ยนะครับเนาะลูกอมหรือด้ายสายสิญจน์เนี่ยนะครับของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนาะ เป็นแบบ คือแทบจะเป็นลูกอมในตำนานอีก เป็นเครื่องรางในตำนานอีกอย่างหนึ่งนะครับของ ของบ้านเมืองของเมืองไทยนะครับเนาะนะครับแต่ นี่นะครับของหลวงปู่เหรียญสร้างนะครับเนาะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะสูตรการสร้างก็เดียวกันแล้วก็ คือเขาไม่ได้เป็นเรียนจากเป็นสายนะครับต่อๆกันมานะครับท่านเรียนแบบสายตรงอ่ะเรียนตรงจากหลวงปู่ยิ้มเลยนะครับเนาะเป็นเจ้าวาดองค์ต่อกันมานะครับเนาะนะครับ สูตรการสร้างต่างๆก็เหมือนกันนั่นแหละนะพวกนี้นะนะครับ นี่นะครับก็คือชิ้นนี้นะนะครับผมดูเป็นแค่ ของหลวงปู่เหรียญนะครับเนาะถ้าใครแม่นจะดูลึกกว่านั้นก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะก็ไม่ก็ไม่ว่ากันแต่ผม ผมดูเป็นของหลวงปู่เหรียญนะครับเนาะแต่ความเก่าเขามีนะนะครับดู นะครับดูความเก่าของด้ายสายสิญจน์นะครับเดี๋ยวลงกล้องอีกทีนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดูลักนะครับ เห็นไหมครับ ลักก็เก่านะครับเชือกก็เก่าแต่ผมดูเป็น ของหลวงปู่เหรียญนะครับผมนะถ้าใครแม่นก็อย่างที่บอกนะครับเนาะตีลึกกว่านั้นก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก็เบื้องต้นผมดูแท้นะนะครับแล้วก็ดูใจไปทางหลวงปู่เหรียญนะครับผมนะแต่ไม่ว่าจะหลวงปู่ยิ้มหรือหลวงปู่เหรียญก็นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับเนาะ เพราะสูตรการสร้างท่านก็นะครับเนาะเหมือนกันนะพวกนี้เนี่ย นะครับก็ศิษย์อาจารย์นะนะพวกนี้นะ เพื่อนพี่ลองคิดตามนะครับนะศิษย์นะครับ ศิษย์นะครับ ถ้าจะสร้างพระหรือสร้างเครื่องรางต่างๆนะครับเนาะถ้าไม่สร้างตามตำรับอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับเนาะ มันเหมือนทำให้เสียชื่ออาจารย์นะครับพอคนได้ไปของไม่ขลังถูกคือถูกไหมครับนะครับ มันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอาจารย์อีกทางหนึ่งนะนะครับเนาะเกจิเขาก็เลยพยายามทำตามสูตรของอาจารย์ทุกอย่างนะครับความขลังมันจะได้คงทนต่อมานะพวกนี้นะ อันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็หลวงปู่เหรียญนะครับเนาะถ้าเคยถ้าใครเคยไปวัดหนองบัวที่กาญนะนะนะครับเนาะ คือท่านก็อยู่ใน จุดที่ไหว้นะครับนะคืออยู่จุดเดียวกับหลวงปู่ยิ้มเลยนะนะครับก็คือท่านมีความสำคัญกับวัดหนองบัวมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับผมนะ นะครับก็คือมีศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาท่าน เยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับผมนะ ก็มาดูนะครับเนาะแนวทางการเล่นหานะครับเนาะนะครับว่าเออเล่นหายังไงนะครับอึ๊บก็ดูลูกนี้ก่อนนะนะครับจะได้แบบ ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับเนาะก็อยากให้ดูนะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติของรักนะเห็นไม่นะจะออกรักเหลือบน้ำตาลนะครับเนาะนะแล้วก็ความเก่าของเชือกนะครับนะครับ นะแล้วก็มาดูแนวทางการเล่นหานะ นี่นะครับผมอึ๊บอ้าวไปไหนแล้ว นี่นะพวกนี้นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะจะออกรักเหลือบน้ำตาลนะครับเดี๋ยว สะท้อนแสง นี่นะคุณพี่นับเนาะ เห็นไหมครับนี่รักเหลือบน้ำตาลเนี่ยนะครับเนาะ เมื่อวานตีแบตมานะคุณพี่นะ เป็นแผลแสบๆนะครับ นี่นะครับผมก็ดูนะครับเนาะ นี่นะไม่เห็นดูสินท่านนะครับเนาะดูลักนะครับ นี่ลักออกเหลือบน้ำตาลนะครับเนาะ นี่นะครับ ดูชิ้นนี้ดีกว่านะพี่นะจะมีความคล้ายกันเห็นไหมครับ ลักเหลือบน้ำตาลแล้วก็ดูการพันแล้วก็ดูเห็นไหมครับธรรมชาติลักต่างๆนะครับหลวงปู่เหรียญนะนะครับวัดหนองบัวนะครับผม เห็นไหมครับจะออกลักเหลือบน้ำตาลนะครับผม อันนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นของหลวงปู่ยิ้มนะเพื่อนๆนะก็เล่นกันเออลืมบอกก็เล่นกันทุกเว็บนั่นแหละเพื่อนๆนะเว็บทาประจานเว็บจีเว็บยงเว็บยูเล่นหมดนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นของหลวงปู่ยิ้มนะครับดูนะครับเนาะนี่นะครับ ดูรักหลวงปู่ยิ้มนะครับอึ๊บ ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะใจผมตีไปทางไหนผมก็บอกอย่างนั้นแหละเพื่อนๆอันนี้เป็นของอาจารย์ท่านนะครับเนาะนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับเนาะ นะครับเพราะเขามีความเก่าเช่นกันนะครับแต่ แต่ผม ลูกนี้ผมตีไปทางหลวงปู่เหรียญนะพวกนี้นะวัดหนองบัวนะครับ เนาะนะครับ อิบเดี๋ยวเข้าไปดูขอเข้าไปดูหน่อยนะครับผม นี่นะครับเนาะจะได้ชัดๆหน่อยเห็นไหมครับธรรมชาตินะครับรักเหลือบๆน้ำตาลนะครับแล้วก็เนี่ยดูความเก่าของเชือกนะครับเชือกด้ายสายสิญจน์จะออกเหลืองๆนะครับผมนะ เดี๋ยวนะครับอึ๊บทำไมมันหลับ อ๋อมันตั้งแล้วมันไอ้นี่นะพวกนี้อ่าดูละนะครับดู นี่นะ เห็นไหมครับนะ ด้ายสายสิญจน์ออกเหลืองๆนะครับแล้วก็ลักออกเหลืองๆน้ำตาลนะครับเห็นไหมครับนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะดูอีกทีนะครับผมเห็นไหมครับ นะที่ชี้ให้ดูนะครับเดี๋ยว ลงกล้องเลยนะพวกนี้นะครับอึ๊บ มานะครับผมอึ๊บ นี่นะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับเนาะดูจากธรรมชาติดูอะไรต่างๆก็นะครับเนาะ ดูจากเชือกดูจากความเก่าผมดูสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะเพื่อนๆนะ ดูลักนะครับ นะดูเชือกนะครับ ดูไม่ได้เชือกสิดูด้ายสายสิญจน์นะครับเนาะนะครับด้ายสายสิญจน์ธรรมดามันจะขาวๆนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะดูความเก่าของด้ายสายสิญจน์นะครับเนาะแล้วก็ดูความเก่าของลักนะครับ นะครับก็ถึงบอกนะครับชิ้นนี้มีความเก่านะนี่นะ นะครับเพราะก็ต้องมีความเก่านะเพื่อนๆนะ เพราะนะครับหลวงปู่ยิ้มท่านเป็นเกจิยุคหลวงปู่สุขนะนะครับปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อเงินบางคลานนะนะครับ ท่านอยู่ยุคนั้นนะครับผมนะแล้วก็หลวงปู่เหรียญนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อมานะครับท่านก็ต้องใช่ไหมครับท่านก็ต้องอยู่ ยุคนั้นเหมือนกันนะครับก็ยุคก่อนสองพันห้าร้อยนะเพื่อนๆนะ นะครับสิ่งของ ที่ท่านสร้างก็ต้องมี นี่นะครับก็ต้องมีความเก่านะครับนะดู ดูลักนะเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ก็คือนะครับสูตรนะครับสูตรการสร้างของท่านนี่นะเพื่อนๆนะเนาะที่หลวงปู่ยิ้มท่านสร้างนะครับเนาะ ข้างในนะนะครับข้างในจะเป็นแกนกระดาษสานะเพื่อนๆนะ จะเป็นกระดาษสาลงยันนะเพื่อนๆนะแล้วก็ไอ้ด้ายสายสิญจน์นะครับเนาะ เขาจะเอาเหมือนบางคนก็เรียกว่าด้ายสาวพรมพรมคือพรหมจรรย์นะครับเนาะเขาจะเน้น เมตตานะครับนะลูกอมเนี่ยนะครับจะเน้นเมตตามหานิยมนะนะครับจะเน้นเมตตามหานิยม การพูดผีเสนียดจันไรนะครับประมาณนี้นะนะครับ นี่นะครับ เพราะนะครับเครื่องรางนะครับเนาะเขามักเขาต้องสร้างจากสิ่งของที่ สิ่งของทนสิทธิ์นะพวกนี้นะสิ่งของทนสิทธิ์นะครับ ผ้าห่อศพบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะพวกนี้นะมันก็นะครับมันจะได้ขลังนะนะครับ มาลงกับคาถาอาคมนะครับนี่ นี่นะครับผมนะก็เป็นเป็นลูกอมนะครับด้ายสายสิญจน์หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับเนาะ ศิษย์สายตรงหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับเนาะสร้างตามแบบอาจารย์นั่นแหละนะพวกนี้แบบใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ดูลักนะครับดูด้ายสายสิญจน์เก่าๆนะครับนะแห้งๆเหลืองๆเลยนะพวกนี้นะครับ นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ลักนะครับ ความเก่าของลักนะครับผม หลวงปู่เหรียญท่านก็เป็นเกจิหนึ่งที่สร้าง เครื่องรางนะครับเนาะมาตั้งแต่ยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะครับเนาะว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อจากหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับผม นี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับผม นี่นะนะครับดูดีๆนะครับเนาะดูลักนะครับ ดูธรรมชาติลักดูธรรมชาติเชือกนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะพวกนี้นะครับเนาะ พยายามส่องให้ดูทุกมุมนะครับผมนะ เนี่ยดูนะครับดูลักนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับดูธรรมชาติลักดีๆนะครับเนาะลักแท้เขาจะไม่แห้งนะนะครับ นะครับเพราะเขาจะเอาความชื้นในลักนี่แหละนะครับดู เขาจะเอาความชื้นในลักนี่แหละนะครับเนาะรักษาสภาพสิ่งที่ รักษาสภาพเชือกรักษาสภาพพระถูกคือถูกไหมครับถ้ามันแห้งนะครับมันจะไปรักษาอะไรได้ล่ะนะครับมันแห้ง มันคืออบให้เก่านะครับเนาะอบให้ดูเก่านะครับแต่แต่จริงๆนะครับรักจริงๆไม่ต้องแห้งนะครับ มันจะมีความเก่าของเขาเองในตัวนะพวกนี้นะดูรักแท้นะครับเนาะ นะครับ คือไม่จำเป็นต้องแกล้งเก่านะพวกนี้นี่นะครับ มันจะมีความชื้นนะครับนะเหมือนอ่ะเพื่อนพี่ๆนะครับนะเหมือน มันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะที่เขาแบบต้นไม้หลักร้อยปีนะครับเนาะเห็นไหมครับต้นไม้ตัวใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้พันปีร้อยปีที่แบบสามคนโอบเจ็ดคนโอบอะนะครับเนาะ เราไปดูดีๆนะครับแล้วมันจะมียางไม้อะนี่เราไปดูยางไม้เขานะนะครับไปดูดีๆแล้วจำดีๆนะครับมันจะแบบอารมณ์เดียวกันนะครับมันแห้งไหมล่ะนะครับใช่ไหมครับมันแต่มันก็เหนียวหนึบเลยแหละนี่นะมันจะบางอันเนี่ยแกะออกมาเนี่ยแข็งเหมือนเพชรเลยนะนะครับถูกไหมครับนะครับ ชิ้นบางชิ้นนะครับต้นไม้แบบหลักร้อยปีนะครับบางทีเราแกะออกมาเนี่ยนะครับมันแข็งเหมือนเพชรเลยนะนะครับไอ้ยางไม้เขาอะนะครับยางไม้ นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับ นะครับ พอรักเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่ารักยางไม้นะพวกนี้นะเนาะนะครับมันก็มีรักหลายอย่างนะครับผมหมายถึงรักยางไม้นะครับเนาะ มันก็มีรักหลายอย่างพอเป็นรักอย่างนั้นตอนนี้มันก็อยู่ที่เกจิอาจารย์เขาจะมาผสมแล้วนะครับผสมข้างผสมชันโลงผสมอะไรกันอย่างนี้ก็เรื่องก็สูตรที่แตกแยกกันออกไปนะครับแต่หลักใหญ่ใจความมันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละพวกนี้นะครับ นะครับก็โอเคนะครับเพื่อนพี่สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับเช่นเคยที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ